มาค่ะ พบกับสวนจันทร์สัมมาอะระหังอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นหน้าฝนใช่ไหมคะทุกคน แล้วทีนี้นะคะเสาวรสของเรานะคะ เป็นโรคเยอะมากเลยนะคะ น่าจะเป็นโรคเน่าแล้วก็เป็นเกิดจากที่ฝนตกหนักๆนะคะ เป็นโรคเน่ากับ เน่าตรงก้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นราสนิมอย่างนี้นะคะ เป็นเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็กำลังหาวิธีในการแบบหยุดโรคพวกนี้อยู่นะคะ ก็พยายามหายาหลายตัวมากๆเลยนะคะ ถ้าแบบผู้เชี่ยวชาญหรือว่า ใครนะคะที่สามารถรู้ว่าเราจะหยุดโรคนี้ด้วยยาอะไรได้นะคะ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะทุกคน คือแบบช่วงนี้เป็นเยอะมาก นี่นะคะ เพิ่งปลูกปีแรกนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่า จะต้องรักษาโรคพวกนี้ยังไงนะคะ ก็ฉีดยาไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็รอดูว่ามันจะหยุดไหมนะคะ แล้วก็ใบนะคะเป็นเชื้อราเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าผู้เชี่ยวชาญคนไหนนะคะ สามารถแนะนำได้ก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ หน้าฝนนะคะ ก็อยากจะฝากถึงคนที่อยากจะปลูกเสาวรสนะคะ ที่ทุกคนจะต้องเจอเลยก็คือโรคเน่านะคะ แล้วก็เป็นราสนิมนะคะ เป็นเยอะมาก ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลหรือว่าข่าวสาร ให้ทุกคนเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับการทำสวนเสาวรสนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ